อันนี้คือของโบราณ อะไรอ่ะ อะไรปีต้อม
คิดแคทกระปุกกระป๋อง
นี่มันชื่ออะไร
เครื่องใช้หนัง
ปีต้อมเหม่ง อันนี้เครื่องใช้หนังโบราณ เครื่องพิมพ์ดีด
โทรศัพท์ยอดเยี่ยม พาไปดูเครื่องเล่นแผ่นเสียง
อันนี้ขนมคิดแคทโบราณ จานกระปุกออมสิน เครื่องเสียงวิทยุ อันนี้ เก้าอี้ตัดผมอะ ที่โม่แป้ง ทีวี ไหน
นี่คือกล้องถ่ายรูป
ถอดภาพ
กล้องถ่ายรูปแบบใช้ฟิล์ม
กล้องถ่ายรูป
อันนี้เป็นเครื่องเครื่องเล่นแผ่นเสียง
เครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณ
คุณเคยเห็นผงซักฟอกเป่าไหม เป่าวุ้นจิน นี่ไง อยู่ข้างใน
กระเป๋า
เป่าวุ้นจิน
อันนี้โอโม่
โอโมแบบกล่องนะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วหาไม่ได้เลย
แป้งตางู
เครื่องพิมพ์ดีด
เอาเปาเหรอก็ไปสัก เครื่องพิมพ์ดีด โทรศัพท์
เทปคาสเซ็ตม้วนเทป
แท็บ แท็บ
นี่มีโลโซด้วย จักรยานสีแดง
<laughs> ยอดรักสลักใจ สนใจมาเที่ยวได้นะคะเนี่ย ที่ตรูถม จังหวัดบุรีรัมย์อำเภออะไรนะแก
อำเภอพลับพลาชัย
อำเภอพลับพลาชัย ก็จะเป็น รถ รถที่เกือบจะโบราณแต่ไม่โบราณ อันนี้คืออะไร นี่คืออะไร
กล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูป
กล้องถ่ายรูปโบราณนะ
กล้องถ่ายรูปอะที่ที่คน
ถ่ายรูป
ที่คนถ่ายรูปก็เอาหัวเข้าไปข้างใน
เออ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นโซนขายของ เข้าไปแล้วก็เดินเข้าไปก็จะเป็นที่ท่องเที่ยว เป็นที่นั่ง ทานอาหารสระว่ายน้ำ